ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะมาใส่เสื้อสีนี้นะครับ เสื้อสีเหลืองเด้อ เสื้อเหลืองเด้อกางเกงขาสั้นเด้อ เสื้อเหลืองกางเกงขาสั้นเด้อเด้อ โอ้ยผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว หัว ไหล่ตึด หัวไหล่ตึด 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 เอาโอเคมามา ทาแป้งทาแป้งทาแป้งขี้แต่แลอยู่ใส่จงมาขี้แต่แลขี้แต่แลขี้แต่แล ขี้แต่จุ้ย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 อืม หันหน้าไปทางนู้นหันข้างไปทางนู้นเดี๋ยวทาหลังก่อนทาแป้งใส่หลังก่อน เอาใส่เสื้อเหลืองพ่ออะไรวะทีเหนียว โอเค ใส่เสื้อเหลืองมันพ่อเลย เสื้อเหลืองมันพ่อเลย เสร็จแล้ว กางเกงไม่ใหญ่เลยกางเกงก่อนกางเกงก่อน เดี๋ยวเกงก่อนเกงก่อนเกงก่อน นั่ง <laughs> ไว้
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ